ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิ <laughs> คั่วหนู คั่วหนูเฮ็ดแนวใด คั่วหนูมาเบิ่งเด้อครับ ต้มน้ำลวกครับ ก่อนสิลกขน ได้หนูมาโตบักใหญ่พุ้น
อันนั้นปาดหามัน
ถ้าบ่ฮ้อนสิไปต้มให้อีก
พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
มันขึ้นต้นไม้นั่นบ่ เอาผ้าขาวม้าหลายๆ ไปผูกไว้
โอ้ เรื่องมัน มันเนาะ
ขึ้นไล่เอาโลด บ่มีลง คันหมาเห่า คันมีหมานี่บ่ลงนะ
จังส่ง
ทำแหละ พุ่นน่ะ โอ้ย
สับครึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จึก สับสี่ตอนซะก่อน เพิ่นว่าได้
ต่อไปขั้นตอน
ต่อไป
เป็นเครื่องเทศ เครื่องเทศ เครื่องเทศ มีหอม มีกระเทียม
ตอนนี้กำลังสิตำเครื่องเทศเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเทศบ่มีหยังดอก บ่คือพระเทศเด้อ เครื่องของผมนี่บ่คือพระเทศเด้อ เครื่องของผมนี่เฮ็ดสูตรธรรมชาติบ้านนาเฮานี่แหละ ลูกทุ่งลูกทุ่งกับปิ๊กเนี่ยจักปึกเนาะ พอคั่วมันก็ต้องจักกึบ
เกือบจักหยัง เกือบจักหน่อย จักสิแซ่บ มา แซ่บพี่น้อง แซ่บ
หอมเฮานี่ล่ะ ตามภาษาบ้านนอกเฮา ชีวิตบ้านนอกมันบ้านทุ่งเนาะครับเนาะ กินแบบใดก็ได้เด้อ กินแบบ แต่ว่า
มะเขือเทศพี่น้อง มะเขือพวง ผักชีลาว แล้วก็หยังเกาะ
เครื่องไว้เว้ย ข้าวคั่วในขาดเครื่องดื่ม
ข้าวคั่วขาดเครื่องดื่ม อร่อย เชฟแปะครับ
สุดยอดแล้วครับ มันนี้สุดยอดแล้วนี่ คั่วเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เอาน้ำล้างครกนี่นะครับพี่น้อง มาคั่วหนู
หม่องแซ่บแม่นบ่
หม่องแซ่บมันอยู่นำน้ำล้างครก
น้ำล้างครก น้ำสมุนไพร
สมุนไพรตัวมัน เพราะว่ามันมีหลายอย่างเด้ พอเฮานั่นแล้วก็เทลงไปพี่น้อง
น้ำปลาบ่
ครับ น้ำปลาเล็กน้อย
เออ
นิดนึง นิดนึง
ยังอีกบ่นี่
ซอสนิดนึงครับใส่หลาย ใส่หลายมันนัว
มันนัวบ่
บ่มีมะขามจักหน่อยเนี่ยบ่
บ่เคย
น้ำเปียก
กูก็บอกไปในๆมื้อนี้ว่าหมักเก่าเนาะ
ก็เข้าใจอยู่ครับ
แขกคือหยังบ่แขกนี่เขือพวงบ่
บ่แล้วมาแข่งก็มาคือมาแข่งเฮานี่ล่ะ
บ่
เออ บ่เพราะว่าที่ว่าใส่มาแข่งนี่เพราะว่ามาแข่งนี่เสียดนี่รสชาตินี่กล่อม
กล่อมหยัง
กล่อมคนกินนี่ล่ะให้มันแซ่บ
บ่ ให้มันอิ่มบ่
ให้มันอิ่ม ได้สดมาแข่งยามใดยามโปะคือกันกับกินลาบเทานี่เห็นบ่
บ่เออ
คันใส่ลาบเทานี่คันบ่มีไผคันลาบเทานี่คันบ่ได้ใส่มาแข่งนี่บ่แซ่บเด้
บ่ อืม
มะเขือพวงค่ะ
ชิมได้บ่ครับ มันคือฮ้อนแท้ล่ะ
เอ๊ะ
คนในฮ้อนนี่เหือแตกเหือแตนนี่
บ่
เช็ดเหงื่อก่อน ก่อนสิชิม ป๊าด ก็หอมแท้ลูกพี่ คือนัวแท้ลูกพี่ สุดยอดคักลูกพี่เอ้ย
จักแซ่บบ่แซ่บ
คักหลายคักหลาย
อันนี้ขายยังไงนั่นน่ะปลาใส่อยู่เนาะ
บ่ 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 มันคักหลายครับ
บ่ คักหลาย
คักหลาย
จางคักหลายบ่ จั่งใด
มันสุดยอดหลาย
แซ่บ เออ
มันแซ่บ
ผักนี่บ่ใส่อีกบ่ผักนี่
ใส่แล้ว
ใส่อีกอยู่บ่
บัดนี้ก็ใส่
ไปยังผักชีลาว
ใส่ซีลาวครับบัดนี้
โอ้
เฮาได้บัดนี้
ผักชีลาวเด้อครับ
หนูคืออย่างตัวน้อยๆ นึงคือจะได้เต็มกระทะพี่น้องเอ้ย บาดนี้
แน่ว่าหันว่าโตบักใหญ่เท่าแขน
ใส่กะเพรา ใส่ซีลาว ใส่กะเพราเข้าไปพี่น้อง
กะเพราอีกแม่นบ่
ครับ ใส่กะเพราบัดนี้รสกะเพรานี่เติมเต็มความเผ็ดขึ้นมานิดหน่อยนี่ครับพี่น้อง
เติมเต็มความเผ็ด
กับความซ่า
เออ
ที่ว่าซ่าบ่หยังดอก ซ่าผู้ใดซ่าก็บ่ทันหมู่เด้อ ที่ว่าซ่านี่ผู้ใดซ่าก็บ่ทันหมู่ เพราะว่ามันแซ่บหลายบ่ต้องซดบ่ทันหมู่
เออ
โอ้ย กระทะน้อยเนาะลูกพี่เนาะ
เออ
เอาคือบ่เอากระทะแบบยืมกระทะวัดหั้นนะมาใส่
ใส่กระทะวัดบ่
เออ
เออ
มีแต่เนื้อหนูล้วนๆ เลยบัดนี้
ซิมรอบที่สามบ่ ซิมนี่ รอบที่สี่บ่
เมื่อกี้พักยังเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่
สุดยอดเลย
เนี่ยนะเมีย
พักยังคือนี่
อยู่ไส
นี่นั่น
คือเครื่องบ่
บ่นะนี่
ชิมดูพี่
จักแล้วพักยังในจานหั่นละบ่
แม่นๆ ผักตัวนี้ว่าเฮาว่าสิใส่ แต่ว่ามัน
แม่นบ่
บ่ใส่เฮา ที่บ่ใส่เพราะหยัง ถ้าใส่แล้วมันสิมีแต่ผักหลาย มันสิบ่แซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย เอาแต่เนื้อสดๆ นี่ล่ะ
บ่ เออ เออ เอาซั่นน่ะ
โอ้ย ตัวนี้ล่ะมันคักหลาย
แต่เชฟเด้อ เชฟแปะ ซิมเทื่อที่เจ็ดเด้อครับพี่น้อง
สุดยอดพี่น้องเอ้ย